ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับ MO TV Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำกับดักแกล้งเพื่อนนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ขออนุญาตสร้างเซิร์ฟใหม่นะครับ โอเคครับ อย่างแรกเราก็ต้องเตรียม อย่างแรกเราต้องใช้อันนี้ สวิก อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้นะครับ ที เอ็น ที น่าจะแค่นี้แหละ หรืออย่างนึงครับ ถ้าอยากให้มิดก็ทำตาม ถ้าอยากให้เนียนก็ทำตามผม ข้างล่างนะครับ เราต้องขุด ขุดยาวสามบล็อกนะครับ ขุดกว้างก็สามบล็อกนะครับ ก็วางตรงนี้ ทำกับดัก คุณต้องวางตรงกลางก่อนนะครับ ต้องเชื่อผม เฮ้ย เดี๋ยว ถูกแล้ว ถูกแล้ว ไม่ใช่ โอเคครับ นี่เราก็ผ่านมาตรงนี้นะครับ ขุดสักสี่บล็อก ก็ชึบชึบชึบ เอาสามสาม แล้วก็วาง เราต้องเนียนไว้นะครับ แล้วก็ห่างอีกสามบล็อก ก็ตีเนียน อย่างสุดท้ายนะครับ ลอง เดี๋ยวเราจะลองปล่อยดูนะครับ อืม เสกเลยดีกว่า เอาเป็น อืม เป็น นี่ละกัน เอาทำไมไม่ได้วะ อุ๊ยอุ๊ยระเบิดแล้วระเบิดแล้ว นี่ โอ้เป็นไงครับ ก็ โอ้ยเป็นรูปหัวใจเลย ยังเฟี้ยวอ่ะ เยี่ยรูปหัวใจนะครับ ก็ ใครยังไม่มีแฟนก็ไปหาซะ ดูคลิปผมแล้วไปหาซะ แม่งรูปหัวใจเลย ผมไม่ยังไม่มีหรอกนะ ก็วันนี้จะเป็นยังไงสวัสดีวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ฝากอย่าลืมติดตามช่องอาร์ตหวานชนะช่องพี่ผมนะครับ นี่ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ